เย่เฉินขับรถออกไปและหงชางซิงซึ่งตั้งหน้าตั้งตารอเขาเป็นเวลานานตรงทางแยกของถนนก็เห็นรถ BMW ที่เขาขับมาตลอดทาง ดังนั้นหงชางซิงจึงลุกขึ้นอย่างรวดเร็ววิ่งไปจนสุดถนนฝืนยิ้มบนใบหน้าของเขาและรอให้เย่เฉินมาถึง เย่เฉินยังเห็นหงชางซิงจากระยะไกล ในความเป็นจริงเย่เฉินคาดเดาใดแล้วว่าเขาจะต้องมาอย่างแน่นอนและเขาจะรอเขาอยู่ที่นี่อย่างแน่นอน ดังนั้นเมื่อเขาขับรถไปด้านหน้าเขาจงใจชะลอความเร็วของรถจากนั้นหยุดข้างหงชางซิงเปิดหน้าต่างแล้วพูดด้วยรอยยิ้มเฮ้ทำไมหงเทียนซือถึงอยู่ที่นี่น้ำพุร้อน หงชางซิงพูดอย่างรวดเร็วเขาพูดอย่างถ่อมตนอาจารย์เย่ผู้ใต้บังคับบัญชาผู้ใต้บังคับบัญชากำลังรอคุณอยู่ที่นี่ รอฉันด้วยเหรอเย่เฉินถามด้วยใบหน้าตลกคุณไม่รีบเตรียมตัวกลับอเมริกาที่นี่คุณกำลังรออะไรให้ฉันทำอยู่ หงชางชิงรีบขอร้องอาจารย์เย่ฉันรู้จริงๆว่าฉันทำผิดโปรดให้โอกาสฉันอีกครั้ง ขณะที่เขาพูดเขาหยิบกระดาษไม่กี่แผ่นที่เต็มไปด้วยคำพูดอย่างรวดเร็วและส่งให้เย่เฉินเขาพูดด้วยความเคารพอาจารย์เย่นี่คือความคิดของลัทธิเต๋าของเราและผู้ใต้บังคับบัญชาของคุณได้คัดลอกมันแบบคำต่อคำโปรดอ่านเย่เฉินถามด้วยความสงสัย หงเทียนสือทำไมคุณถึงตัดสินใจเช่นนี้โดยฝ่าฝืนคำสอนของบรรพบุรุษของคุณ หงชางซิงพูดอย่างเชื่องช้าอาจารย์เย่คุณควรจะหยุดล้อเลียนผู้ใต้บังคับบัญชาของคุณ เย่เฉินพูดด้วยรอยยิ้มท่านอาจารย์หงพูดตามตรงฉันจะทำให้ท่านรู้สึกเสียใจต่อบรรพบุรุษของท่านได้อย่างไรในความคิดของฉันท่านควรรีบนำกระดาษแผ่นนี้คืนหงชางชิงกัดฟันและพูดอย่างหนักแน่นท่านอาจารย์เย่จากนี้ไปผู้ใต้บังคับบัญชาของคุณจะไม่เกินนอไปหัวหน้าแห่งวิถีที่แท้จริงผู้ใต้บังคับบัญชาคนนี้ได้ตัดสินใจมอบตำแหน่งหัวหน้าของวิถีไทเจิ้นให้กับศิษย์สายตรงของฉันและฉันจะรับใช้คุณอย่างสุดใจในอนาคต เย่เฉินเลิกคิ้วขึ้นอย่างช่วยไม่ได้เมื่อเขาได้ยินสิ่งนี้หัวเลิก อย่าทำหงชางซิงพูดอย่างหนักแน่นคุณเย่คุณมีสิทธิ์ที่จะวิจารณ์ฉันไม่สามารถเป็นทาสที่มีสองนามสกุลได้ ดังนั้นวิธีเดียวคือลาออกจากโรงเรียนครู เย่เฉินยิ้มเบาๆและถามเขาว่าตัดสินใจแล้ว หงชางซิงพยักหน้าครั้งแล้วครั้งเล่าตัดสินใจแล้วฉันจะส่งต่อตำแหน่งประมุขให้ลูกศิษย์คนสนิทของฉันในวันนี้โปรดวางใจได้อาจารย์เย่จากนี้ไปผู้ใต้บังคับบัญชาของคุณจะฟังแต่คำสั่งของคุณและจะทำให้ดีที่สุดสำหรับคุณ เย่เฉินยิ้มเปิดล็อกควบคุมกลางและพูดกับหงชางชิงขึ้นรถแล้วบอกฉัน หงชางชิงดูเหมือนจะจับฟางและรีบเปิดประตูที่จะเข้าไป แต่เมื่อเห็นว่าก้นของเขากำลังจะชนกับเบาะรองนั่งเขากระโดดออกไปให้ไกลเหมือนถูกไฟฟ้าช็อตและถามเย่เฉินอย่างระมัดระวังอาจารย์เย่คุณยังมีรถคันนี้อยู่หรือเปล่า เย่เฉินมองด้วยความตื่นตระหนกและความกลัวที่ยังคงอยู่ในใจของเขาเขายิ้มเล็กน้อยและพูดว่าตราบใดที่คุณไม่แก้ไขลำไส้แฟนซีและแมลงเม่าปีศาจรถของฉันจะไม่ให้คุณ หงชางชิงโพล่งออกมาโดยไม่ต้องคิดอาจารย์เย่ไม่ต้องกังวลฉันจะไม่กล้าเล่นกลอีกต่อไป เย่เฉินพยักหน้าและพูดเบาๆงั้นก็ขึ้นรถ จากนั้นหงชางซิงก็เปิดประตูและเข้าไปข้างในรถยนต์ ทันทีที่เขาขึ้นรถเย่เฉินหยิบกระดาษจากมือของเขาดูชื่อบนกระดาษขมวดคิ้วและพูดว่าไทเจิ้นหุนหยวนเต๋านี่คือความคิดของไทเจิ้นเต๋าของคุณหรือเปล่า นั่นแหละถูกต้องหงชางซิงพูดโดยไม่ลังเลผู้ก่อตั้งลัทธิเต๋าเป็นเพราะเขาได้รับไทเจิ้นหุนหยวนเต๋านี้โดยบังเอิญนั่นเป็นเหตุผลที่เขาก่อตั้งไทเจิ้นเต๋า เย่เฉินตกใจไทเจิ้นหุนหยวน เต๋า หยวนเต๋ายังบันทึกไว้ในจิ่วฉวนเทียนจินซึ่งเป็นวิธีที่ยาวที่สุดในบรรดาวิธีการทางจิตมากมายที่บันทึกไว้ในเก้าส่วนเทียนจิง หนังสือไทเจิ้นหุนหยวนเต๋าฉบับสมบูรณ์มี3เล่มและ27บทรวมเกือบ 50,000 คำแต่สิ่งที่หงชางซิงเขียนบนกระดาษมีเพียงประมาณ 1,000 คำซึ่งควรเป็นเพียงบทแรกของเล่มแรก ในไทเจิ้นหุนหยวนเต๋าบทแรกเป็นวิธีการทางจิตเบื้องต้นที่สมบูรณ์ส่วนใหญ่จะสอนผู้คนถึงวิธีฝึกศิลปะการต่อสู้ตั้งแต่เริ่มต้นวิธีรับรู้ตันเถียนและเส้นเมริเดียนของตนเองวิธีเปลี่ยนพลังงานที่แท้จริงผ่านการหายใจออกและค่อยๆทะลวงผ่านเส้นเมริเดียนของคุณเอง แม้ว่าเย่เฉินจะมอบวิธีการชกมวยภายในให้กับฉินอัวซือเช่นมวยสี่ช้างแต่วิธีการชกมวยแบบนั้นสามารถปรับปรุงประสิทธิภาพการต่อสู้ของนักสู้ได้เท่านั้นแต่มันเป็นวิธีการทำสงครามไม่ใช่วิธีการทางจิตที่สามารถปรับปรุงการฝึกฝน เนื่องจากเย่เฉินเชี่ยวชาญออร่าเขาจึงไม่ได้แยกแยะวิธีการศิลปะการต่อสู้ต่างๆที่บันทึกไว้ในเก้าส่วนเทียนจริงอย่างรอบคอบตอนนี้อาศัยความทรงจำของเขาเกี่ยวกับเก้าส่วนเทียนจริงและทำสมาธิอยู่พักหนึ่งตระหนักว่าไทเจิ้นหุนหยวนเต๋านี้เป็นวิธีการศิลปะการต่อสู้ที่สมบูรณ์แบบอย่างแท้จริง ความคิดของศิลปะการต่อสู้ประเภทนี้เริ่มต้นจากการหายใจออกและเปลี่ยนพลังงานที่แท้จริงและสอนให้ผู้คนปรับปรุงความแข็งแกร่งของตนเองทีละขั้น จากนั้นจึงทะลวงต่อไปและในที่สุดก็ถึงระดับปรมาจารย์ เมื่อคุณไปถึงความสมบูรณ์แบบอันยิ่งใหญ่ของอาณาจักรปรมาจารย์คุณจะสามารถเข้าสู่ขั้นตอนสุดท้ายของศิลปะการต่อสู้ได้ เมื่อนักศิลปะการต่อสู้บรรลุขั้นตอนสุดท้ายของศิลปะการต่อสู้สิ่งที่ทักทายเขาคือจุดเริ่มต้นของออร่า ในขั้นตอนนั้นเขาสามารถเริ่มควบคุมออร่าได้ หากผู้นำไทเจิ้นเต๋าได้รับสำเนาไทเจิ้นหุนหยวนเต๋าฉบับสมบูรณ์แม้ว่าไทเจิ้นเต๋าจะไม่สามารถผลิตปรมาจารย์ระดับสูงที่มีความเชี่ยวชาญในออร่าได้แต่อย่างน้อยก็สามารถสร้างปรมาจารย์ 2-3 คนในดินแดนแห่งความมืดดินแดนแห่งการเปลี่ยนแปลงและแม้แต่ดินแดนแห่งปรมาจารย์ แต่ความพินาศอยู่ที่ความจริงที่ว่าสิ่งที่เขาได้รับเป็นเพียงบทแรกของไทเจิ้นหุนหยวนเต๋า เย่เฉินอดคิดกับตัวเองไม่ได้ถ้าฉันมอบบทที่สองของไทเจิ้นหุนหยวนเต๋าให้กับหงชางชิงฐานการฝึกฝนของเขาจะดีขึ้นอย่างก้าวกระโดดอย่างแน่นอนและเขาสามารถเข้าสู่อาณาจักรแห่งความมืดได้ด้วยความแข็งแกร่งของเขาเองน่าเสียดายที่หงชางซิงคนนี้มีความคิดมากเกินไปมิฉะนั้นเขาอาจจะเริ่มฝึกฝนบทที่สองของไทเจิ้นหุนหยวนเต๋าในน้ำพุร้อนชองเซลิเซ่แล้วอย่างไรก็ตามสิ่งนี้ยังทำให้เย่เฉินมีความมุ่งมั่นมากขึ้นที่จะรับหงชางซิงภายใต้คำสั่งของเขา นี่เป็นเพราะหงชางซิงได้ฝึกฝนบทแรกของไทเจิ้นหุนหยวนเต๋ามาหลายปีแล้วและเขาคุ้นเคยกับวิธีจิตนี้แล้วหากเขาส่งต่อวิธีจิตนี้ให้กับผู้อื่นเขาจะสามารถผ่านวิธีจิตนี้ไปได้อย่างแน่นอนประสบการณ์ของตัวเองมาหลายปีสรุปวิธีที่เร็วที่สุดสำหรับผู้คนที่จะเชี่ยวชาญไทเจิ้นหุนหยวน เต๋า หากไม่มีเขาและฉันเพิ่งมอบความคิดของไทเจิ้นหุนหยวนเต๋าให้กับตระกูลเหอและนักรบของว่านหลงเดี้ยนฉันเกรงว่าจะใช้เวลาอย่างน้อย 2-3 ปีกว่าที่พวกเขาจะทำความคุ้นเคยกับความคิดนี้เล็กน้อยเล็กน้อยแล้วพวกเขาก็สามารถสร้างต้นไม้ได้ เมื่อเปรียบเทียบกับหงชางซิงที่เชื่อมโยงอดีตและอนาคตเข้าด้วยกันจะช่วยประหยัดเวลาได้มาก และตราบใดที่หงชางซิงสามารถทำงานให้เขาแบบติดดินเย่เฉินจะไม่ปฏิบัติต่อเขาอย่างเลวร้ายในเวลานั้นเขาจะไม่เพียงสามารถติดตามผลงานไทเจิ้นหุนหยวนเต๋าเท่านั้นแต่ยังฝึกฝนปรมาจารย์จำนวนมากในไทเจิ้นหุนหยวนเต๋าปรมาจารย์ศิลปะการต่อสู้ อย่างไรก็ตามเย่เฉินไม่ได้บอกหงชางซิงถึงคำเหล่านี้เขาเพียงแค่โยนกระดาษ 2-3 แผ่นที่หงชางซิงเขียนกลับไปและถามเขาอย่างเป็นกันเองว่ามันอยู่ในถิ่นทุรกันดารคุณได้กระดาษและปากกามาจากไหน หงชางฉิงรีบพูดตอบกลับไปหาอาจารย์เย่น้องชายคนเล็กข้างถนนช่วยฉันทำธุระทางอินเทอร์เน็ต เย่เฉินตะคอกสีหน้าของเขาค่อยๆจริงจังขึ้นและเขาพูดว่าไทเจิ้นหุนหยวนเต๋าของคุณยังไม่สมบูรณ์เลยแต่มันเป็นเพียงจุดเริ่มต้น ทำไมหงชางชิงพูดโดยไม่รู้ตัวในลัทธิเต๋ามีวิธีศิลปะการต่อสู้ที่รวบรวมไว้เช่นกันแต่พวกมันล้วนเป็นเศษเล็กเศษน้อยโดยไม่มีข้อยกเว้นเฉพาะสิ่งนี้ไทเจิ้นหุนหยวนเต๋าเป็นวิธีการทางจิตที่สมบูรณ์พร้อมจุดเริ่มต้นและจุดสิ้นสุด เย่เฉินยิ้มอย่างดูถูกและถามเขาว่าอะไรคือสาระสำคัญของไทเจิ้นหุนหยวนเต๋า หงชางซิงโพล่งออกมาโดยธรรมชาติแล้วมันเป็นศิลปะการต่อสู้ทางจิตวิธีการ เย่เฉินทำหน้าบึ้งและพูดอย่างเหยียดหยามฉันบอกคุณว่าแก่นแท้ของไทเจิ้นหุนหยวนเต๋าคือหุนหยวนคุณรู้หรือไม่ว่าหุนหยวนคืออะไร หงชางซิงขมวดคิ้วคิดอยู่นานและพูดว่ามันดูเหมือนจะเป็นลัทธิเต๋าเป็นคำกล่าวที่ค่อนข้างทั่วไปและไม่ได้มีความหมายที่ชัดเจนเป็นพิเศษ เย่เฉินส่ายหัวและพูดเบาๆหุนหยวนเป็นพลังชี่ที่วุ่นวายเมื่อโลกไม่แตกแยกนี่คือจุดเริ่มต้นของพลังเป้าหมายสูงสุดคือให้ผู้คนเข้าสู่เต๋าด้วยศิลปะการต่อสู้และในที่สุดก็ควบคุมพลังของหุนหยวน หลังจากนั้นเขาก็ชี้ไปที่กระดาษในมือของหงชางซิงและพูดติดตลกว่าบทความทั้งหมดของคุณเกี่ยวกับวิธีการหายใจและวิธีทะลวงผ่านเส้นเมริเดียนและไม่มีคำใดที่เกี่ยวข้องกับหุนหยวนชื่อหนังสือเล่มนี้คือหลักการผลิตไฟฟ้าในโรงไฟฟ้าพลังความร้อนแต่คุณมีแค่เนื้อหาที่สอนวิธีขุดถ่านหิน